ร่วมมือทุกอย่างที่มีอยู่ต้องล้างไพ่ใหม่หมดไม่มีข้อยกเว้น ประธานซินขอโทษที ผมยังมีประชุมอีก
อ่าหลังประชุมอีกแล้วเข้าครับพี่ต้นครับ
ครับผม ประธานซินขอโทษทีผมยังมีประชุมอีก
นี่แหละค่ะ กว่าจะได้แต่ละประโยคเนี่ยต้องให้เสียงกันหลายเทคเลยนะคะ ซึ่งถ้าเจอกันหน้าจอเงินจอแก้ว เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหญ่ แต่กับงานหลังไมค์ค่ะ ต้น-จักรกฤษณ์ อมรัตน์บอกเลยว่าตัวเองไม่ใช่รุ่นใหญ่แต่เป็นรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะมีผลงานเดบิวต์เป็นทางการได้ไม่นาน กับการให้เสียงภาษาไทยในซีรีส์จีนค่ะ บทแรกๆนะคะก็ตามเป็นคนรุ่นใหม่เลยก็คือชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองเนาะก็เป็นผู้ให้เสียงที่อายังเบอร์เล็กๆอยู่
นี้ เขาน่ามีสิทธิ์ที่จะพูดมากกว่า เขาน่าจะมีสิทธิ์นี้ เขาน่าจะมีสิทธิ์ที่จะพูดมาก
เคยลองมาแล้วนะคะ แต่ทีนี้ค่ะเป็นบทยาวบทแรกเลยที่พี่ต้นได้รับ
ประมูลเปลี่ยนสินค้าใหม่ของเราปีนี้อาจต้องเริ่มใหม่
ก็เป็นตัวละครที่มีวัยแล้วก็บุคลิกใกล้เคียงกับตัวเองค่ะ
ความร่วมมือทุกอย่างที่มีอยู่ต้องล้างไพ่ใหม่หมด
อย่างบทนักธุรกิจวัยกลางคนในซีรีส์จีนเรื่องสุดท้ายคือเธอที่ได้
ไม่มีข้อยกเว้น
on air ทางสตรีมมิ่งไปแล้ว แต่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะนักแสดงฝีมือดีจะไม่มีประสบการณ์เลย เพราะว่าเล่นหนังมาตั้งแต่ยุคหนังฟิล์มค่ะ ตอนนั้นก็ต้องพากย์เสียงตัวเองด้วย แต่ว่าลึกลงไปอีก พี่ต้นบอกว่ามีฝันมาตั้งนานแล้วนะ ว่าอยากลองพากย์หนังจริงจังสักที ถึงขั้นเคยไปฝากตัวกับค่ายดังพันธมิตรค่ะ ตอนนั้นได้คำชวนจากนักพากย์รุ่นพี่ก็คืออาเกรียงเกรียงศักดิ์เหรียญทอง ที่เห็นว่าเนื้อเสียงดีนะมี character แต่ว่ายุคนั้นค่ะเทคโนโลยีเนี่ยยังไม่ดีพอ ถ้าจะพากย์ก็ต้องมากันครบทีมค่ะ ซึ่งก็เป็นความที่ยังติดพันกับงานแสดงอยู่นี่แหละ ก็เลยหยุดฝันของตัวเองไว้ จนได้มาเริ่มต้นใหม่จริงจังในพศนี้นะคะ กับทีมนักพากย์ในนาม Master Studio ที่รู้เลยว่าต่อให้ผ่านงานแสดงมาโชกโชนแค่ไหน แต่ก็ไม่ช่วยอะไรกับงานพากย์เสียงค่ะ
เราไม่ได้ไปแสดงกับเขาเอ๊ะ
เออ
แล้วมันจะถ่ายทอดอย่างไรเรารู้สึก inner อย่างเดียวไม่ได้
อืม
มันต้องให้คนที่เขาดูหนังแล้วเกิดความเชื่อ
อืม
ว่าไอ้ตัวเนี้ยหน้าตาไปแบบนี้อายุขนาดนี้อันนี้เป็นพ่อนางเอกอ้าว ทำไมถึงไม่สนใจเรียนวิชานี้เลยลูกกับอ้าว ทำไมถึงไม่สนใจวิชาเรียนวิชานี้เลยลูกแสดงจริงอาจจะอ้าว ทำไมไม่สนใจเรียนวิชานี้อ่ะเออมันไม่ใช่แค่มานั่งอ่านแล้วก็
อืม
ดัดเสียงเปล่งเสียงใส่เสียงลงไปนะมันมีเรื่องของความต่อเนื่องอารมณ์ตัวละคร
ค่ะ
character เดินมาปุ๊บทำไมเฉินหลงถึงเป็นพี่โต
อืม
ทำไมอุ้งหยงตะถึงเป็นนักเรียง
ค่ะ
ทำไมพระเอกหลายๆเรื่องถึงเป็นพี่หยุงนางเอกหลายๆเรื่องถึงเป็นพี่กบ ตัวแวดล้อมต่างๆเสียงที่คุ้นเคยทำไมเป็นพี่โรจน์เป็นใครต่อใครที่คุ้นเคย ทำไม เด็กรุ่นผม ผมว่าน่าจะค่อนประเทศ ถึงเป็นแฟนคลับน้าต่อย
อืม
เหล่านี้มันมีอิทธิพลทางความรู้สึกเราได้ดูเราได้ได้เติบโตมากับเรื่องแบบนี้ผมว่า งานพากย์มันจึงเป็นอะไรที่ ยากและมีเสน่ห์มาก
เพราะการพากย์ตัวที่ใกล้เคียงกับอายุไปก่อน มันเราก็จะควบคุม ควบควบคุมโทนควบคุมอารมณ์ แล้วก็ให้พี่ต้นได้เรียนรู้ถึง การที่จะพากย์ยังไงให้ลงปากให้ลงคำเพราะว่าไม่ได้เหมือนการแสดงที่เล่นเป็นตัวเองจะเล่นยังไงก็ได้ได้บทมาแบบนี้ สมมุติคำจีนอ่า หมดแล้วแต่คำไทยแต่คำไทยยังไม่หมดก็ต้องพากย์ให้เร็วขึ้นเพราะว่าเพราะว่ามัน มันต้องใช้ไหวพริบอะครับ
ผมได้ยินประธานจางพูดว่าคุณมีแผนที่จะซื้อซึ่งอันลี
เรื่องงานแสดงเนี่ยยังมีให้ชมไม่ขาดนะคะ แต่งานพากย์ที่เพิ่งเริ่มต้นจริงจังปีนี้ต้น-จักรกฤษณ์บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆนะ
คุณ
ของแท้ต้องทำถึงนะคะ เป็นอาชีพให้ได้
ที่จะซื้อ สิ่ง
ไม่หวั่นค่ะแม้ชื่อชั้นตัวเองบนหน้าจอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงแถวหน้า
คุณมี ที่จะซื้อ สิ่ง
แต่ต่อให้เพิ่งเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในวัยเลขห้านะคะ พี่ต้นบอกว่าไม่ใช่อุปสรรคเลยนะสำหรับการทำเป้าหมายในชีวิตครั้งนี้ให้เป็นจริงค่ะ
ที่จะซื้อ สิ่งอันลี ซึ่ง ที่จะซื้อสิ่งตอนนี้ชีวิตผมคือดูพากย์ไทยเสียงภาษาไทยที่มีซับไทยหลายๆอย่าง อายุมันไม่ได้เป็นเป็น อะไรที่บอกว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ มันเพียงแต่ได้ทำตอนนี้เท่านั้นเองผมต้องทำให้ตัวเอง ทำงานนี้ได้และได้ทำงานนี้เป็นอาชีพ อืมผมเป็นชาวบ้านหนึ่งก็ได้ ผมเป็น พ่อของชาวบ้านหนึ่งก็ได้ฮะ หรือผมเป็นลูกของชาวบ้านหนึ่งก็ได้ชาวบ้านสองชาวบ้านสามผมเป็นอะไรได้หมดเท่าที่ผมจะได้มีโอกาสทำปัญหามันคือ เมื่อผมได้โอกาสเหล่านั้นมาแล้ว ผมจะทำมันได้อย่างดีไหม คนฟุตบอลเหรอนึกออกแล้วพี่ฟงนักเตะแข้งทองนี่เองพี่เป็นไอดอลผมเลยนะพี่เอาขาเตะบอลใช่ไหมว่าแต่น้องมีให้พี่ทำไหม
ก็นิยามตัวเองแหละว่าเป็นระดับอนุบาลนะคะ แต่พี่ต้นเล่าว่า โอ้ เจอทีมนักพากย์รุ่นใหญ่รับน้องนะคะ ยังไงชวนไปพากย์หนังกลางแปลงค่ะ เรื่องนักเตะเซียวหลิมยี่มาแล้ว โอ้โห ยากมากเลยนะ มารับน้องอย่างนี้ได้ยังไง บอกเลยว่ายากค่ะ แล้วก็ต่างจากที่เคยซ้อมมาในสตู ยกให้เป็นงานครูค่ะ ระดับปริญญาเอกเลยนะ เป็นอีกประสบการณ์ใหม่ค่ะ ให้นักแสดงรุ่นใหญ่ได้เรียนรู้เรื่องการใช้เสียงค่ะ
การทดแทนของ